สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักทั่วไปราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ไลน์ แอด TikTok นะคะ Instagram เครื่องรางมงคล หินมงคล พลังงานบริสุทธิ์ แล้วก็เครื่องประดับมงคล คลิกไปอ่านรายละเอียดสนใจที่ไหนติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความรักทั่วไปโดยรวมนะคะ ของ ราศีมีนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นะคะ ถ้าตอนต้นขานชื่อผิดขออภัยนะคะ นี่เป็นความรักทั่วไปโดยรวมราศีมีน Heart to Heart Conversation แล้วก็ It is safe for you to love คุณจะได้เจอคนที่ไว้วางใจได้ คนที่เข้ามาให้ความอบอุ่นปลอดภัยในความสัมพันธ์ หรือหลายๆท่านในเวลานี้อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยนะคะ และทำให้คุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกดี เริ่มต้นสานสัมพันธ์ด้วยความรู้สึกดีนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นความรักที่ดีที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานราศีมีนกันเลยค่ะ ขอทราบพลังงานความรักราศีมีนนะคะ เดี๋ยว ฉันขออนุญาตวางให้เห็นกันชัดๆหน่อย พลังงานความรักราศีมีนค่ะ เดือนพฤศจิกายน แหมการเดินทางมาของความรักเนาะ มีพลังงานเนื้อคู่เกิดขึ้นแล้วนะคะสำหรับราศีมีนนะ ราศีมีน อาจจะเพิ่งยุติความสัมพันธ์มาหมาดๆหรือว่าโสดนานมากๆเลยนะคะ เจอคนที่ไม่ใช่ประสบการณ์อะไรที่มันรู้สึกไม่แฮปปี้นะ มันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจในเรื่องความรักช้าหน่อย นะคะ พลังงานเนื้อคู่มาแล้วล่ะ อันนี้เรามาดูกันคู่ที่เป็นประเด็นก่อนนะ มีเกณฑ์เหมือนกันว่าเขาจะติดต่อกลับมา แต่ว่าคุณอาจจะไม่สานต่อความสัมพันธ์ เพราะว่าคนที่จะติดต่อกลับมาเป็นคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมากๆเลยอะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการ แต่มีการจะส่งข้อความมาถึงคุณนะคะ ในเดือนตุลาคมหรือว่าอีกหนึ่งเดือนขึ้นไปบวกลบเนาะ มีเกณฑ์ว่าคนคนนี้ซึ่งคุณอาจจะมีเคยเคยมีความรักความผูกพันแหละ พลังงานทบคับอยู่ที่ฝั่งเขา แต่ความสัมพันธ์มันจบลง เขาอาจจะเป็นฝ่ายบล็อกคุณ อาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ใส่ใจคุณมากเท่าที่ควร นะ สำหรับคุณเนี่ยจบคือจบ ต่อให้กลับมา มีความรู้สึกว่าคุณก็จะไม่ไปต่อนะคะ ตัวเขาเองก็คงจะดูท่าทีด้วย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ไปต่อเขาก็คงจะแค่ทักทายมาแล้วก็นิ่งเงียบไป เพราะพลังงานหลังสำรับมันคือการเริ่มต้นใหม่นะ The Sun คุณจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ที่ดีนะ จะมีโอกาสพบรักที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นปลอดภัยอ่ะ ไม่ไม่ไม่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนใครคนเดิมที่ทำให้คุณเสียใจนะ จะอาจจะเจอกันในช่วงตุลาหรือว่าเลยขึ้นไปหน่อย อาจจะเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ ทีนี้ถ้าโสดมานานแล้วมีเกณฑ์ได้พบรักทางโซเชียลมีเดียได้นะคะ เพราะว่าพลังงานของการสื่อสารออนไลน์ หรือพบรักทางการเดินทางได้อยู่ในช่วงหนึ่งเดือนนี้เลยนะคะ พลังงานคุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องราศีพิจิกหนักมากนะคะ แล้วก็ธาตุดินธาตุลมได้นะ คุณจะเจอเข้ามานะคะ จีบคุณหรือว่าเข้ามามอบความรักให้คุณนะอาจจะถึงสองคนนะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกเพราะสองคนนี้ก็ดีด้วยกันทั้งคู่อะพลังงานการเลือกหรือว่าการที่คุณรู้สึก ไม่สบายใจที่จะต้องอาจจะต้องทำร้ายจิตใจใครบางคนเนี่ยมันมีเกิดขึ้นนะ แต่ในท้ายที่สุดคุณก็จะต้องเลือกคนที่คุณรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์มากที่สุด มีเกณฑ์จะเข้ามาให้คบให้เลือกคุย แต่ว่ายังมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะยังตัดสินใจเลือกไม่ได้ในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ อาจจะมีคนที่ถูกใจเข้ามาสองคนไง แต่มันเลือกไม่ได้ เพราะดีด้วยกันทั้งคู่ อนาคตความรัก The Sun มันสดใสอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ไม่ต้องรีบไหม เพราะเดี๋ยวว่าการเวลาจะทำให้คุณรู้ได้แต่มีความรู้สึกว่าถ้า The Sun ขึ้นแบบนี้ค่ะ คนที่ใช่ของคุณน่าจะเป็นชาวต่างชาติ ชาวยุโรป ถ้าเป็นคนไทยก็จะอายุน้อยกว่ากันเยอะเลยนะคะ ในหนนี้ที่คุณจะได้มีโอกาสสานสัมพันธ์ แล้วก็สร้างอนาคตรักร่วมกันนะคะ มาถึงคนคุยไม่ชัดเจน อาจารย์ซันมีความรู้สึกว่าเขามีคนอื่นคุยอยู่ แต่เดี๋ยวมองดูว่าเขาจะตัดสินใจ อืม จะตัดสินใจนิ่งเงียบไปหรือไม่อาจจะตัดสินใจบอกคุณก็ได้ว่าเขายังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ เพราะพลังงาน King of Swords มันเป็นพลังงานการบล็อกระหว่างคนสองคนอยู่ เขาน่าจะมีคนคุยนะ แต่ว่าไม่ balance จริงๆนะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายแชทหนักขวาแล้วทำให้คุณรู้สึก เอ่อเครียดคิดมากในความไม่ชัดเจนหนนี้ เพราะพลังงานความเครียดความไม่สบายใจฝั่งคุณมันเยอะ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ take action ให้คุณเท่าที่ควร ดังนั้นในเดือนตุลาหรืออาจจะก่อนมีเกณฑ์การบล็อกปิดจบ แล้วก็เริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่กับคนที่ชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่าไปต่อได้ รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่เนี่ย จะเข้ามาแทนที่นะหลังจากคนคนนี้ หรือว่าอาจจะเข้ามาแล้วล่ะ แล้วคุณก็ตัดสินใจบล็อกได้อย่างสบายใจ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ต้องการความชัดเจนจากคนคนนี้อีกแล้วนะ ประมาณนี้เลย เพราะว่าหลังสำรับ The Sun น่ะ มันคืออะไรใหม่ๆอยู่แล้วค่ะ มันไม่ใช่สิ่งเดิมๆที่ได้ผลลัพธ์เดิมๆนะคะ จะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ชัดเจนนะคะ มาถึงคนมีคู่บ้างช่วงนี้คู่ของคุณอาจจะไม่ได้สวีทหวานเหมือนเดิมเนาะเหมือนคุณต้องคอยตามคอยถามอาจจะมีรู้สึกน้อยใจอะไรใดๆ Rebirth ออกมาบอกว่าให้คุยได้เลยให้เปิดใจพูดคุยได้เลยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกคุณเองคนคนนี้เขาน่าจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องไม่สบายใจอยู่นะคะหรือว่าเรื่องคนในครอบครัวเรื่องพี่เรื่องน้องของเขาเนี่ยนะคะเรื่องที่ต้องเสียเงินเงินทองทองซึ่งเขามีความรู้สึกว่าบอกคุณไปเดี๋ยวคุณก็ไม่สบายใจแต่ว่าถ้าเขาดูแล take care คุณอยู่เดือนนี้เขาอาจจะเรียกได้ว่ามีค่าใช้จ่ายหรือว่าเปย์ให้คุณได้น้อยกว่าที่คุณคาดเอาไว้คุณก็เลยเกิดคำถามเยอะก็ถามเขาได้นะถามดีๆด้วยความห่วงใยนะคะอย่าให้เขารู้สึกเสียใจว่าโหให้เงินน้อยเดือนนี้โดนบ่นเลยอะไรประมาณนี้นะคะถามไถ่กันได้พลังงานการสื่อสารยังดีอยู่แล้วก็คู่ไหนถ้าห่างกันเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าเขาจะเดินทางมาหานะคะพาคุณไปเที่ยวทำให้คุณรู้สึกสบายใจอ่ะทำให้คุณมั่นใจได้ว่าเขามีคุณคนเดียวหลังสำรับเป็นเดอะซันอนาคตรักยังดีอยู่นะคะและมีเกณฑ์การสานสัมพันธ์ไปจนถึงขั้นแต่งงานแน่นอนนะคะอาจมีการวางแผนมีบุตรในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะเอาล่ะเป็นกำลังใจให้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ